สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการสร้างรายได้เสริมฟรีจากการเล่นเกมนะครับผมตัวนี้เป็นเกมที่ผมเล่นให้ดูนะครับเป็นเกมตัวอย่างที่ผมได้ดาวน์โหลดมาเล่นแล้วก็ทำภารกิจในการรับเงินอยู่นั่นเองนะครับแอปนี้เป็นเกมตัวต่อนะครับผมเล่นง่ายๆเลยนะครับผมแล้วก็จะสอนวิธีการสร้างรายได้ให้ดูนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรเกมนี้นะครับมีค่าตอบแทนอยู่ที่ หกจุดหนึ่ง ดอลลาร์นะครับผมหรือประมาณ สองร้อยสิบห้า บาทนะครับใครสนใจที่จะทำการเล่นเกมแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนตั้งแต่เริ่มเลยนะครับว่าต้องเล่นแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของค่าตอบแทนกันก่อนนะครับตรงนี้นะครับก็เป็นตัวเกมนะครับที่ผมได้ดาวน์โหลดมาแล้วก็ทำภารกิจอยู่นั่นเองอันนี้เนี่ยเป็นค่าตอบแทนนะครับอยู่ที่ หกจุดหนึ่งหก ดอลลาร์หรือประมาณ สองร้อยสิบห้า บาทไทยนั่นเองภารกิจมีอะไรบ้างนะครับก็เล่นให้ถึงระดับตามที่เขากำหนดนั่นเองง่ายๆแค่นี้เลยนะครับเล่นไม่ยากแค่ตัวต่อจิ๊กซอว์นะครับง่ายๆแค่นี้ทำครบภารกิจเราก็ได้รับเงินเลยนะครับทำอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการสร้างรายได้เสริมฟรีจากการเล่นเกมง่ายๆนะครับได้ค่าตอบแทนค่อนข้างสูงเลยนะครับต่อการเล่นเกมหนึ่งเกมทำเงินอย่างไรเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับสิ่งแรกที่เราจะต้องมีก็คือกระเป๋านะครับที่จะใช้ในการรับเงินกันก่อนกระเป๋าแรกนะครับผมที่ผมเปิดอยู่เนี่ยเป็นกระเป๋า Bitkub กระเป๋า Bitkub นะครับเป็นกระเป๋าสกุลเงินคริปโตนะครับในการรับเหรียญคริปโตต่างๆใครยังไม่มีไปสมัครให้เรียบร้อยหรือว่าเรามีกระเป๋าคริปโตอันไหนเนี่ยก็สามารถใช้ได้ในการรับเงินไม่ว่าจะเป็น Binance Zipmex SatangPro บิทาซซ่า Coinbase FaucetPay ก็สามารถเลือกใช้ได้เลยอันนี้ผมเปิดให้ดูเป็นตัวอย่างสำหรับกระเป๋านะครับสำหรับแอปที่ผมจะแนะนำนะครับในการทำเงินจากการเล่นเกมเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีทั้ง Android และก็ iOS นะครับหรือว่าจะใช้งานผ่านคอมพิวเตอร์ก็สามารถทำเงินได้เหมือนกันนะครับผมใช้มือถือ Android ผมก็จะดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราแต่ถ้าเราใช้ iPhone นะครับก็แนะนำให้ใช้งานผ่านเว็บไซต์หรือว่า Google ตัวแอปเนี่ยมีชื่อว่า FreeCash นะครับพิมพ์ชื่อตามด้านซ้ายมือได้เลยนะครับในส่วนของ FreeCash นะครับผมตัวแอปจะเป็นตัวนี้เลยนะครับถ้าเรายังไม่มีก็ดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราแต่ถ้าเรามีอยู่แล้วนะครับก็สามารถเข้าใช้ในการทำเงินได้เลยการเล่นเกมจะอยู่ในแอปนี้นะครับการใช้งานก็ไม่ยากเดี๋ยวดูทีละขั้นตอนเราดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กดเปิดแอปขึ้นมานะครับอ่าโอเคนะครับผมเมื่อเราเข้ามาในตัวแอปนะครับสำหรับวิธีการสมัครนะครับดูด้านล่างคลิปนี้ได้เลยผมจะแนบคลิปวิดีโอเกี่ยวกับวิธีการสมัครไว้ให้สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรเมื่อเราสมัครเรียบร้อยแล้วก็เข้ามาในตัวแอปนะครับก็ให้เรามากดที่เมนูด้านบนตรงนี้นะครับมันจะเป็นในส่วนของโปรไฟล์ของเราเนาะกดเข้าไปแล้วก็เลือกไปที่ประวัติโดยย่ออันที่หนึ่งนะครับกดเข้าไปเลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมสิ่งแรกที่เราจะต้องทำก็คือการตั้งค่านะครับกดเข้าไปที่การตั้งค่านะครับตรงรูปฟันเฟืองเนาะตรงนี้เนี่ยจะเป็นข้อมูลนะครับในส่วนของรหัสเงินสดนะครับของเรานะครับนี่เป็นรหัสโค้ดของเราเราสามารถไปแนะนำเพื่อนต่อได้ซึ่งใครที่ยังไม่ได้ใส่รหัสโค้ดผมก็ฝากรหัสโค้ดไว้ด้วยเนาะอันนี้ผมก็ใส่รหัสโค้ดจากของช่องพี่โดมส องหนึ่งสาม นะครับ การตั้งค่าคืออะไรนะครับ ตรงนี้ผมแนะนำอย่างหนึ่งก็คือการยืนยันอีเมลนะ ใครที่ยังไม่ได้รับเครื่องหมายนี้นะครับ ก็ทำการยืนยันอีเมลให้เรียบร้อยก่อนนั่นเองนะครับ กดมาที่เดิมนะครับ ในส่วนของโปรไฟล์ของเราแล้วก็กดไปที่เมนูที่สองนะครับคำว่าบริษัทในเครือกดเข้าไปเลย ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการกดรับรายได้นะครับ ค่าคอมมิชชั่นนะครับ และก็จะเป็นในส่วนของระบบการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับ ถ้าเราแนะนำเพื่อนนะครับ เราก็จะมีค่าตอบแทนเข้ามาให้เราตรงนี้สำหรับค่าคอมมิชชั่นของผมเนี่ยผมจะได้รับแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเพื่อนนั่นเองนะครับ เราก็สามารถใช้ลิงก์นะครับตรงนี้ในการแนะนำเพื่อนต่อได้เลย ซึ่งการแนะนำเพื่อนนะครับจะแนะนำหรือว่าไม่แนะนำก็สามารถถอนเงินได้ การแนะนำเพื่อนก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถสร้างรายได้เพิ่มเติมได้เลยนะครับ แนะนำได้ทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok สามารถทำการแนะนำเพื่อนต่อได้เลยนะครับ ต่อมานะครับวิธีการเล่นเกมทำอย่างไร ให้เรากดดูที่เมนูที่หนึ่งด้านล่างนะครับ มีทั้งหมด ห้า เมนู สามขีดตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของกระดานผู้นำนะ เราก็กดเข้าไปดู กระดานผู้นำเนี่ยจะเป็นการจัดอันดับ Leaderboard นะครับ แจก ห้าร้อย ดอลลาร์ทุกวันหนึ่งอ่าแล้วก็ ห้าพัน ดอลลาร์ต่อเดือนนะครับ อันนี้เราสามารถทำได้ทุกวันเลยในส่วนของ Leaderboard ตรงนี้ ตรงนี้เขาจะเป็นการจัดอันดับ หนึ่ง สอง สาม เรียงลงไปนะ ถ้าเราติดอันดับเนี่ยเขาก็จะมีค่าตอบแทนให้เราเป็นรางวัลนั่นเองนะครับ ก็จะมีแบบรายวันและก็รายเดือน ในส่วนของรายวันเนี่ยรับถึง ห้าร้อย ดอลลาร์เลยนะครับ แล้วก็รายเดือนเนี่ยอยู่ที่ ห้าพัน ดอลลาร์เนาะตรงนี้นะครับผมสามารถทำภารกิจร่วมรับตรงนี้ได้เลยนะครับในการใช้งานทุกวันนั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับเมนูที่สอง เมนูที่สองเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของระบบการถอนเงินนะครับ ซึ่งการถอนเงินเนี่ยไม่มีช่องทาง True Money Wallet นะทุกคน ไม่มี True Money Wallet เพราะว่ามันเป็นสกุลเงินคริปโต เราสามารถเลือกใช้ได้กระเป๋าไหนก็ได้ในการรับเงินนะ การถอนเงินมีตามนี้เลยนะครับ PayPal Bitcoin การ Stake เหรียญนะครับ Ethereum Litecoin Dogecoin แล้วก็ FaucetPay เป็นในส่วนของ Bitcoin นะครับ ในการถอนเงินเราจะได้รับเป็นสกุลเงินของดอลลาร์ เวลาที่เราจะทำการถอนเงินก็จะได้รับเป็นสกุลเงินของคริปโต เราสามารถเลือกได้ตามใจชอบของเราเลยว่าเราชอบเหรียญคริปโตอะไร ส่วนตัวเนี่ยผมก็จะชอบ Dogecoin นะ เพราะว่าการถอน Dogecoin เนี่ยมันเป็นเหรียญมีมเนาะ ก็เก็บไว้พอราคาขึ้นสูงแล้วก็ค่อยขายนะครับผม อันนี้ผมจะชอบ Dogecoin เป็นหลักนะครับ ในการถอนเงินไม่ยากนะครับผมเลือกเหรียญที่เราต้องการแล้วเราก็กดเข้าไปนะ ผมจะแนะนำทีละเมนูให้เข้าใจได้ง่ายที่สุดนะครับ Bitcoin นะครับขั้นต่ำเนี่ยค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งนะครับผม Bitcoin ขั้นต่ำอยู่ที่ ห้า ดอลลาร์นะครับ แล้วก็เหรียญอื่นๆเนี่ยเราสามารถกดเข้าไปดูได้เลย Bitcoin นะครับแล้วก็กรอกในส่วนของที่อยู่ของเหรียญคริปโตได้เลยนะ ไม่ยากนะครับในการถอนไม่ยากเลย ต่อมาเรามาดูที่เมนูที่สามนะครับคำว่าได้รับสำหรับตรงนี้แหละนะครับที่จะเป็นในส่วนของการทำเงินนะครับตามที่ผมได้แจ้งไว้ตั้งแต่ต้นคลิปก็คือการเล่นเกมสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนะครับตามที่ผมได้บอกไว้ว่าเพียงแค่เราเล่นเกมเนี่ยกดเข้ามาตรงนี้นะตรงคำว่าเกมนะครับกดเข้าไปที่คำว่าเกมเลย พอเรากดเข้ามาที่เกมเนี่ยมันก็จะแนะนำเกมทั้งหมดที่มีในแอปนี้ขึ้นมา แล้วก็เพียงแค่เลือกเกมที่เราต้องการเล่น อย่างเช่นเกมที่ผมเล่นเป็นเกมตัวต่อใช่ไหมครับ อันนี้คือเกมตัวต่อที่ผมดาวน์โหลดมาแล้วก็เข้าไปเล่นนั่นเองนะครับ ค่าตอบแทนเนี่ยอยู่ที่ ห กจุดหนึ่งหก ดอลลาร์นะครับเกมด้านบนเนี่ยสิบเจ็ดนะครับผม สิบเจ็ดจุดเก้าสี่ นะครับเนี่ยยี่สิบเอ็ด ดอลลาร์ แปด ดอลลาร์นะครับ ศูนย์จุดแปด นะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งเก้า ก็มีนะครับตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็กดเข้าไปนะครับแล้วก็ดูว่าภารกิจเนี่ยมันมีอะไรบ้างให้เราทำเราพอจะทำภารกิจได้หรือเปล่าอย่างเช่นเกมตัวต่อที่ผมกดดาวน์โหลดมาเนี่ยหนึ่งเลยคือดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราแล้วก็ทำการเข้าไปเล่นเข้าไปใช้งานและก็ทำภารกิจนะครับเพื่อที่จะรับเงินรางวัลอยู่ที่สิบหกดอลลาร์นะครับไอ้หกดอลลาร์นะไม่ใช่สิบหกนะครับภารกิจรางวัลก็มีตรงนี้นะครับรางวัลนะสำเร็จนะครับระดับห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบจบเลเวลสามสิบจบเลเวลสี่สิบขั้นตอนก็คือเราเนี่ยจะต้องทำการเล่นเกมนี้เนี่ยให้จบภารกิจก่อนครบยี่สิบวันเขาจะมีเวลาจำกัดนะครับแค่ยี่สิบวันนะครับในแต่ละภารกิจแต่ละแอปเนี่ยให้เราดูว่าเขาจำกัดเวลาเท่าไหร่เพราะว่าบางคนก็อาจจะเล่นโดยที่ไม่ค่อยมีเวลาว่างนะก็ให้เราดูว่าภารกิจเนี่ยมันใช้เวลาเท่าไหร่แล้วก็คุณเนี่ยมีเวลามากน้อยแค่ไหนนะครับบางเกมก็อาจจะจำกัดยี่สิบวันหรือว่าสามสิบวันสี่สิบวันนะครับก็ดูให้ดีนะครับเฉพาะผู้ใช้งานใหม่เท่านั้นที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดแอปนี้นะครับผมก็ได้ดาวน์โหลดมาลองเล่นแล้วนะครับผมก็แต่ยังไม่ครบภารกิจเนาะอันนี้คือตัวเกมนะครับแต่ว่าเราอยากจะได้เงินเพิ่มเติมหรือว่ามากขึ้นนะครับก็ให้เรากดมาที่เมนูที่สามเหมือนเดิมนะครับมันก็จะแสดงในส่วนของช่องทางอื่นๆเพิ่มเติมรวมไปถึงนะครับการทำภารกิจจากการตอบแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามตรงนี้นะครับมี Time War BitLab ซี พี เอ็กซ์ Profit นะครับที่เป็นเว็บไซต์แบบสำรวจเนี่ยเราสามารถเข้าไปทำแบบสำรวจเพิ่มเติมได้เลยนะครับอันนี้คือช่องทางการทำเงินทั้งหมดในส่วนของเมนูที่สามนะครับนี่ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการเล่นเกมก็ตามที่ผมได้เปิดให้ดูนะครับว่าต้องทำอย่างไรก็ดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราแล้วก็เข้าไปเล่นนั่นเองนะครับต่อมานะครับผมในส่วนของรางวัลตรงนี้นะครับรับรางวัลเงินสดแล้วก็รหัสโบนัสนะรหัสโบนัสเนี่ยติดตามในส่วนของช่องทางออนไลน์ได้ในส่วนของ Twitter Instagram แล้วก็ Facebook ของทางแอปได้เลยนะครับเขาก็จะมีการแจกรหัสโค้ดให้นะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของขั้นตอนวิธีการใช้งานและก็การเล่นเกมจากแอป FreeCash นะครับทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนใครสนใจก็ลองดาวน์โหลดกันเล่นเล่นกันดูได้นะครับเล่นฟรีได้เงินแน่นอนไม่เสียเงินสักบาทเดียวนะครับถ้าใครทำแอปนี้แล้วได้เงินแล้วเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์รีวิวด้านล่างคลิปนี้ได้เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับคนที่เพิ่งเริ่มในการใช้งานนะครับผมก็เคยถอนมาแล้วด้วยในส่วนของแอปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ